ยังไงก็เป็นของพี่พาสันดานพี่ต้อยเป็นยังไงก็เป็นสันดานพี่ต้อย
พยายามดูว่า
ไม่ต้องไปเปลี่ยนกันยอมรับคนละเดินทางคนละครึ่ง
เราเลยไปเราก็บอกว่าพี่สาวว่า
ยอมรับกันไป
ไม่งั้นเราทุกข์อะทุกข์เนี่ยทุกข์
ถูก
มี
มาจากไหนเพราะมีอีโก้มีอัตตาเขาจะต้องทำอย่างกูเขาจะต้องทำอย่างกูน่ะเขาก็คือเขากูก็คือกูยังไม่พอนะจนไม่มีกูนน
อยู่พอประมาณไม่อยู่ เขา เหมือนกันหมดอะไม่ทำอะไรแต่กินก็หากินได้รู้จัก อะไร
นั่นแหละคือสิ่งที่ถูกต้อง
ก็พามานั่งคุย
ไม่มีกู
ผมบอกว่าพ่อก็70 กว่าแล้วนะ
คนอื่นสบา
ก็มานั่งกินข้าวร่วม
ยกูทำแล้วกูก็ปัดตูดดีสะอาดสะอาดกูแหละเสร็จดีไม่ดีกูไม่รู้แต่อีกคนที่ตามเนี่ยมันถูกตาม
ใช้ลีลาผมไม่ไหว
อีกคน
แม้แต่พี่พาจะทำถูกก็ยังคอยจ้องอ่ะ
แต่ผมก็ยังโชคดี ก็
ใช่ไอ้สวนก็เป็นเหมือนกัน
จิตมันเป็นอย่างนั้นจริงๆ
อีกคนกำลังจุดไฟขึ้นในใจ
มีช่วงนี้
อีกคนไปแล้วไหนแล้วไม่รู้ อีกคนกำลังจุดไฟขึ้นไฟกำลังลุกโหม
มันคือเขาเรียกว่าอคติความเป็นตัวตน
แล้วก็ผมก็ไปดูเขา
เติมฟืนอยู่
คือมันมีเรื่องครั้งสองครั้งแล้ว
ช่วงที่เขาทำตัวพูดหาตัวที่ทำตัวที่สุดเลย
เอามันก็จะติดละติดจ้องติดคอยจับผิด
ตรงที่ตอนที่แต่งงาน
จ้องว่าเดี๋ยวนะมันต้องวางไอ้นี่แบบ
ผมรู้
แล้วมันก็ไม่ผิด
นี้นี้เดี๋ยวฉันจะต้องไปเก็บอ่ะ
เขา
มันก็ไม่ผิด
ปัญหาคือคนสั่งทางออนไลน์
จ้องไว้
แล้วมันก็เป็นอย่างที่เราคิด
ไปแล้ว
ก็จิตเราอ่ะจิตเราเป็นตัวสร้างขึ้นมาพลังงานตัวนั้นน่ะพี่พาก็จะทำเป็นออโต้แล้ว
แล้วไม่มีใครให้ของ แล้วลูกผมเขาก็ 4 คนเขาก็ตกใจเจอกระทั่ง
มาม่าเขาไม่เรียกว่ารู้ทันเหรอ
เจ้าน้องสาวคนนี้เลยโผล่มา แต่ลูกชายลูกสาวคนโต
ทุกนะ
นิสัยถ้าค้าขาย
โอ้ทั้ง
เวลาพูดเขาออนไลน์มากกว่าพูด
เครียดกันนะ บางทีเราต้องแบบ
กุลสตรีนะ
ทำไมมันไม่ทำให้ดูตัวอย่างทำไมมันไม่ทำ
แต่ถ้าพูดการค้าแล้ว ใจแกร่งยิ่งกว่าผู้ชาย
อืม
เออเครียดอีกอะ
เขาคุยแล้วเขามั่นใจเชื่อไหมโอนไป400,000
จริงๆเป็นเรื่องของคนอื่นนะไม่ใช่ของเราเลย
เขาได้ 400,000ไปขาย
สูงสุดน่าจะเข้าให้ไก่ยัง
440,000
ไม่รู้ว่า
กันเนี่ยสี่คนเนี่ย
อืม
สี่คนห้าคนแล้วแต่อยู่ด้วยกันเนี่ย มันจะต้องมีคนคนหนึ่งที่ต้องรู้วาระอะไรอย่างเงี้ยแต่เราไม่ต้องทำเราส่งงานให้คนนี้ทำ
อืมคนนี้รู้
ส่งงานให้คนนี้ทำ
ทำคนนี้ไปทำนี่
แต่คนที่เขามาส่งไปเขาต้องรับได้ด้วยไม่ใช่เหรอ
เขาจิตเขาว่างอ่ะว่างที่จะรับอ่ะ
จิตตัวเขาอะไม่รู้แต่จิตเขาอะต้องรับอยู่แหละจิตข้างในอะจิตข้างในเขารู้อยู่แล้ว
ตัวไม่รู้แต่จิตข้างในมันรู้สึก มันรู้สึ กว่าจะต้องทำอะไร
มันตัวมันยังไม่รู้หรอกเขาไม่มีตัว
ตัว
มันมีอารมณ์มีภาวะของอารมณ์ตัวนี้จัดการไปจัดการไปเหมือนเราไปเคาะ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 โอเคแล้วเดี๋ยว มึงไปทำต่อมึงต้องทำอย่างนี้นะคือเราสอนคนเราไม่จำเป็นจะต้องสอนแบบ
ด้วยตัวเอง
ใช้คำพูดอะ
อืม ก็วันนั้นคุยกับป้อม
ใช้ จิต
ป้อมกับตายโอ้ พี่พูดแบบนี้นะหนู รู้สึกดีมากเลยอย่างงู้นเนี่ย นี่ไม่เคยว่าไม่รู้ว่า ว่าคุณจุมสวนพูดแบบนี้ไม่มาแค่เดินเข้าประตูสุดลืมเลยนะพูดอะไรกับเขาอะ
มันเป็นอย่างนั้นจริงๆมันไม่มี
เราไม่รู้ว่าเราพูดอะไรไงอ้าวทำไมเขารู้สึกแบบนั้นวะ
มะตูมอินเดีย
เนี่ยพอเข้าประตูมาปุ๊บ
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะอะไรที่เราต้มน้ำกินอ่ะ
เราก็ไม่รู้ว่าเราพูดอะไรกับเขานะ แต่เขาบอกโอ้โหพี่
เหมือนไม่ใช่ตัวเรา
เออพี่ดีมากเลยพี่พูดแบบนี้นะหนูเนี่ย
มัน
รู้สึกเก็ตขึ้นมาเข้าใจไหม
อืม
เออแต่เราไม่รู้ตัว
ก็อย่างที่บอกนั่นแหละว่า
ล้างใส่กะทิสีดำนะ
จิตเราเนี่ยเราจะตั้งข้อมูลไม่ได้ว่าเราจะพูดอะไรเราจะทำอะไร
ไม่ของ
แล้วจิตเรามันถึงเวลา
เรารู้เลย
มันก็ทำงานเพราะว่า
อยาก ให้ลองให้ติดฟันปลอมมั้ง
อย่างเราอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ย เราอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยเราไม่ต้องคิดอะไรหรอกแต่เราซึมซับซึมซับถึงเวลาถ่ายทอดมันก็ถ่ายทอดของมันมันก็ซึมซับของมันถ่ายทอดก็ถ่ายทอดของมันเราไม่เกี่ยว
เออ
มันถึงเวลามันหน้าที่อ่ะหน้าที่ของจิตเขาจะ เมตตาบอกเอ้ยกูไม่เอาหรอกไอ้คนนี้ไม่น่ารักเลยอะไรอย่างเงี้ยอย่าไปคิดแบบนี้
อ่า
ข้างในมันจะทำของมัน
ทำมันเอง
มันทำของมันเอง
ไม่รู้นะแล้วเรา
คือบางครั้งอ่ะ
เราพูดอะไร
นึกไม่รู้พูดอะไร
บางคืออย่าเข้าใจว่าต้องมาฟังม้าคนเดียวเพราะว่า
เออเราจำไม่ได้แล้ว
เขาฟัง ถ้าเขาฟังม้าเนี่ยเขาศรัทธา
อือฮึ
เขาศรัทธาม้ามากเขาไปอินตัวศรัทธา
อืม
จนเกินไปถ้ามันไม่อยู่ระหว่างกลางเหมือน ส้มสวนพูดเนี่ยทำไมเขาเก็ตเพราะเขาไม่ได้คิดอะไรแต่เขาถ้าเขาฟังมาเขาจะต้องคิดจะเอาบ้างอยากได้บ้างอยากเข้าใจบ้างศรัทธาบ้างอารมณ์พวกนี้
อืม ได้เออ ไม่ได้คิด
มันไม่ถึงเขาละแต่ส้มสวนพูดแบบแบบนี้ปุ๊บเออ
ไล่ลอย
คือแบบเหมือนยังไม่หวังผลนะเนาะถ้าพูดกับ
เออ
มันไล่ลอย
ถ้าหมามาพูดเหมือนหวังผลว่ากูต้องได้อะไรอย่างนี้
อ่าคาดหวัง
นั่นแหละ คาดหวัง
คาดหวังว่าโอ้โหมาพูดนี่นะเดี๋ยวฉันจะต้องจำไว้ตรงนี้นะ
เออ
มันไม่ได้เลย
ไม่ได้เลย
อืม
คือพูด ก็แค่ฟังม้าพูดแหละฟังผ่านไปนี่นั่งล้างจานอ่ะแต่ว่ามันได้ยินอยู่ตลอดเวลาไง ล้างจานกวาดบ้านทำนู่นเนี่ย
อะไรนะเทนกวาดลานวัดใช่ไหม
มันจะได้ยินตลอดเวลาเลย
เออ
มันจะได้ยินตลอดเวลาเลยแล้วก็แบบ
อย่างพี่ปิ่มเนี่ยเขาก็เปลี่ยนไปนะ
อ่ารู้เรื่องขึ้นเยอะนะ
รู้เรื่องขึ้นเยอะเลยแต่พี่น้องยังไม่ได้ <laughs> พี่น้องนี่ตั้งท่า
ความคิด
ทุกวันให้นึกถึงม้าตลอดเวลา
มันมีอะไรพอพี่ต้อยนึกถึงมาปุ๊บไอ้กระบวนการความคิดมันก็ขาดอ่ะ
มันจะผ่อนคลาย
อืมมันเหมือนมัน
พอพี่ต้อยคิดเครียดเรื่องนู้นนี่พอพี่ต้อยนึกได้ว่าคิดถึงอามาปุ๊บกระบวนความคิดมันก็ขาด
เออหมา
พี่ติ๋มนี่เขามีกำลังนะมีกำลังนะ เขามีกำลังที่จะ จัดการกับอะไรนะเพราะว่าเขาหนักแน่นแล้วเขาศรัทธาเขาเข้าหาข้างในได้แล้วแต่มันก็ขึ้นอยู่ที่
ออกเหรอเอามากิน อืม
เห็ดละโงก เห็ดไข่มอนเนอะเห็ดเหลืองๆใช่ไหมพี่ปิ่มเนี่ยเข้ามาแล้วเราจะเช็คทุกครั้งแล้วโอ้มันเขาก็เปลี่ยนไปเยอะนะ
แต่ พี่ แก่ไปเยอะ
เปลี่ยน
เช็คดูไม่มีอะไรเช็คดูก็ไม่มีอะไร
เหมือนพัฒนาอารมณ์